ขูดขนเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอาตะไคร้นะครับ ตะไคร้มาขูด เพื่อล้างคาวความหยังนะ เศษต่างๆ เทิงขนเทิงหยัง มันก็สิมีกลิ่นหอมกลิ่นหยัง แล้วตะไคร้มาขูด แล้ว โอ้ ทางห้วยเกี่ยวของ
บ่ เฮาสิปูอยู่ไหม
ปู ปู
เฮาปูนบ่นี่พี่
ความคาว คาวเด้ครับ หมูนี่ ไปว่ามันสิบ่คาว มันเป็นสัตว์น้ำเนาะ มักน้ำเนาะ
หมูเนี่ยจะเป็นสัตว์น้ำ มึงก็ดีก็ได้
มันมักน้ำเด้หมู
ล้างตีนออกเลยเด้อยามเฮา
แต่ว่าบ่มักลอยน้ำ มักเล่นน้ำ
ขัง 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 ไอ้ขัง ซุมเสี่ยดอมเฮ็ดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
เนี่ย สวบมาแม่บัดนี้
เฮาก็ทำการล้าง
ต่อไปยัง
ปูเด้ ปูแล้วไม่ต้อง
น้ำ โอ้ เจ๊กฮวยบ่าวต้อม เจ๊กฮวย เจ๊กฮวย
จักตำแหน่งเถอะ เอาค่ะ จับตำแหน่ง
เจ๊กฮวย บ่าวต้อม เจ๊กฮวย
อ๋อ บ่ตองเลย บ่ตองเลย
เอา เอา
ปู กำลังปั่นพูดครับ นี่ได้เวลาปั่นพูดแล้ว ครับ โอ้ เนื้อมันพอดีเลยครับ มันส่ำนี้พอดีเลย เนื้องามๆ ใส่บุญวันที่ 4 วันที่ 5 เนี่ย สวัสดีครับ บ่าวเป้ ชาแนลครับ มื้อนี้ใกล้สิฮอดบุญแล้ว มื้ออื่นก็เป็นบุญ ทีมงานเก่าครับ มื้อนี้ อันไหนก็
นี่ นี่
ท้ายหยัง
กระทะแม่ ท้ายลูกกระทะด้วย
โอ้ อันนี้ผู้ใดผิดลูกผิดเมียเด้อครับ อันนี้เขาเจ้าก็เตรียมไว้ให้แล้ว ตัวใหญ่คือเด้นี่ 200 โลบ่ยั้งเลยเนี่ย
เขากำลังจะหาคู่อยู่วันสิ บักหนึ่งมาลองเพลงหาคู่
ขาวจันทร์พันธุ์
ไปเลย
งามเนื้องาม
น้ำกินซะได้บุ เอามาไว้ให้เลียด
น้ำฮ้อนดีครับ ถ้าน้ำมันฮ้อนนี่มันก็ขูดง่าย ถ้าน้ำฮ้อนอีหลี ถ้าน้ำบ่ฮ้อนมันก็ขูดไปก็บ่ออกนะ
ที่ซาเล้งไปบ่ เอาไหมบ่
เฮ็ดซื่อครับ คุณซ่า เจ้าฝีมือดีครับ เจ้าคือแฮงบ่ตกเถอะวะ
ฮ้อนตัวนี้นะ
โอ้ น้ำฮ้อนจนว่าลวกหมูออกแล้วเนาะ ขูดพร้อมบ่ดิ
หมูจามบ่นี่
ขูดเอา
ฮะ
ขูดไปพร้อมบ่
บ่ได้จามบ่นี่
บ่ เฮาอิหยังขูดจังได๋
ล้างซะก่อนสิ
อันนี้หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วก็เป็นบุญพอดี โอ้ กินกับข้าวใหม่ก็สิแซ่บเนาะ แต่ว่าขาดบ่ได้เลยครับ บักพริกบ่าวเป้ ชาแนลนะครับ เผ็ดดี กินมื้อนี้เผ็ดฮอดมื้ออื่น ทั้งแดงทั้งเผ็ด
ผัวกินเมียเผ็ดเป้
ผัวกินเมียเผ็ดครับ
อีหลี ซีดเบิดคืน
ประเภทความเผ็ดนี่ เฮา โอ้ งาม ล้างแล้ว
เฮ็ดกินกัน
เอาตะไคร้
เออ เฮ็ดปันกันกิน บ่เฮ็ดกินกัน
เฮ็ดแบบปันกันกินนะครับ ใส่บุญวันที่ 4 ที่ 5 เฮานี่
ต่อไป
โอ้ งาม ขาวจันทร์พาน มีเขียวๆ จักหน่อย ใบตะไคร้กลิ่นหอมๆ แต่ใบบักกูดมาใส่นี่คักไปอีก โอ้ พอดีครับ มันบ่หลาย มีแต่เนื้อหลาย ฝีมือแต่ว่า โอ้ เรียนแพทย์เด้ครับ แต่สมัยตะกี้
ก็ติดไว้ต่ำแท้ไหม มันได้ยินบ่ เอาแม่คือไหลมาจังซี่วะ
มาดูแท้
ปาดแบบบ่มีเลือดเลยตอนนี้
บ่ให้ต้อมนี่
มันส่ำนี้ล่ะ พอดี พอดีเฮ็ดมันเนี่ย สู่เที่ยว บ่มีมันข้างหลายบ่ดีอะ โอ้ เก๊กฮวย น้ำเก๊กฮวย โอ้ งามครับเนื้อ
ป้าต้อม
มันพอดีเลย มันบ่หลาย
เขาว่าต้อม แม่นของเฮาเบิดที่ต้อมมันขามัน
มันบ่หลายครับ มันพอดีเลย หมูพันธุ์นี่ โอ้ มันเป็นสามชั้นอีหลีเลยตัวนี้ ที่เขาเจ้าไปเฮ็ดหมูกรอบอีหลีตัวนี้
ไอ้ฝุ่นไม่ค่อยซ่าบ่เข้าเลย
เข้าแล้ว เข้าแล้ว เข้ามาละ
ว้าด มีดบ่าวตองมาเข้าดีแท้วะ
โอ้ย มีดจากฝรั่งอิตาลีเนาะ ขนาดนี้มาเนาะ
โอ้ นี่ติครับว่า มีดที่ว่าอั่น
ตายหลายเลยนี่ มีดตัวนี้
กินเลือดเมื่อไหร่
กินเลือดหลาย
เลย เลย เออ ออกไปนำกันก็ได้
เนื้องามเนาะ โอ้ แต่เนื้องามเลย
ไอ้ตอม
มาตรฐานอยู่ หมูคอกนี่เนาะ หมูนะครับ โอ้ ย่างหมูทา
ไปใส่มือ
โอ้ ทำการชำแหละ โอ้ เฮ็ดดีแต่ว่า เมืองหอยไหม มาตรฐานเดี๋ยวไว้ซ่าเนี่ย
3,500 เนาะครับ บ่ขาด
ฮะ
บ่ขาด บ่ขาด แต่บ่ได้บวกเลย
ต้องเติมอยู่ตลอดตัวนี้
เอาอยู่แล้ว
โอ้ สั่น สั่น
โถ่ เจ๊กห้วย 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 เจ๊กห้วย
เอาว่า
เป็นบุญยามใดก็คิดยากยามนั้นนะครับ โอ้ย บุญ
อ้าว มาบัดเนี่ย
โอ้ นะครับ ใส่เฮาก็สิเอามาต้ม มาหยังเป็นใส่ตัน ใส่หยัง พวกปอด พวกหยังนะครับ ต้ม ต้มใส่ใบตะไคร้ธรรมดา หอม โอ้ย เฮ็ดคือฝีมือไปพออีซ่าเนี่ย เนื้อครับ โอ้ เนื้องามอีหลี มีแต่เนื้อเด้ มันบ่ค่อยมีครับตัวนี้
มันนั่น มันค่ำๆ
เอ้า
ไปว่ากับไฟมาฉีด
โอ้ อย่าลืมนะครับ นี่ครับ พริกป่นบ่าวเป้ ชาแนลนะครับ เผ็ดคักเผ็ดแน่ กินมื้อนี้เผ็ดฮอดมื้ออื่น เมียกินผัวเผ็ด เผ็ดคักเผ็ดแน่ครับ ทุกบ้านทุกเมืองนี่ต้องใส่นะครับ พริกป่นของบ่าวเป้ ชาแนลนะครับ เผ็ดคักเผ็ดอีหลี เผ็ดอีหลีอีหลอ เผ็ดมื้อนี้ฮอดมื้ออื่น เมียกินผัวก็เผ็ด ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เลยเด้อ บ่าวเป้ ชาแนลครับ อันนี้ก็เป็นบุญนะครับ ก็เลยกากินกันธรรมดากับหมูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เลยเด้อ